โอ้
โอเค เต็มปาก
ขึ้นให้แม่ ใส่ผงชูรส มาสักแม่มา แม่อันนี้ไปเก็บให้แม่
<laughs> น่ากิน
เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
จริงๆเอาอีกไหม
บ่เอา
บ่เอาบ่เผ็ดหักบ่เอาเออคักแน่จ้ะ
อันนี้ของซองนมผมคิดว่าใส่หมดได้
ใส่หมดอะไรอ่ะ
<laughs> น้ำตาล
น้ำตาล
<laughs>
จะใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เป็นน้ำปลา
วันนี้พริกเขียวมีนิดเดียว
นิดเดียวทุกคน
ทุกคนยังไม่รู้เลยว่าแม่ทำอะไรน้ำจิ้มถั่วนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวเราทำเมี่ยงปลาเนาะทุกคนก็เลย
ครับ
จัดการกับน้ำจิ้มถั่วก่อน
บีบมะนาว ให้มันเอ็กซ์ตร้าเซฟ
เอ็กซ์ตร้าแซ่บเลยเหรอ
ใส่เยอะแสบเยอะใส่น้อยแสบน้อย
อีหลีบ่
อีลีเดอร์
ก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำอุ่นหน่อย
น้ำอุ่น พอมีพริกเขียว <laughs> สีแดงทุกคน
น้ำจิ้มถั่วก็มีแต่ถั่วทำเผ็ดก็ไม่ได้ก็ไม่กินอ่ะเนาะ
<laughs>
ต้องทำประมาณนี้
Alltså glasögon.
ใส่ผักชีลงไปหน่อย
อือหือ
Las gafas.
ปรุงรสแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมพอแล้วใช่ไหม
เอาแบบนี้ครับ
เอาแบบนี้ครับ
อือหือขอบคุณครับแม่
อีลีเดอร์
น่ารักมาก
เสร็จแล้ว น้ำจิ้มถั่วเรา
นุ่มดี
สามชั้น
ต้ม
ต้มใส่เกลือ
อือหือ อยากรู้อะไรบอกทุกคน ทอดมันจะอร่อยด้วย <laughs> แต่ว่าวันนี้แม่อยากกินต้มก็กินต้มได้ ไม่มีใครบอกมันผิด ว่ามันไม่ผิด
ไม่มีใครบอกมันผิดคือใครมันผิด
ครับ ไม่ใช่
พูดอะไร
ไม่รู้
พูดไปเรื่อยอย่างเลย
ครับ ให้ทุกคนหัวเราะ
อันนี้ไม่มีหนังนะทุกคน สามชั้นไม่มีหนัง
ไม่มีหนังแต่มีมัน
โอ้มีกระดูกอ่อนด้วย
โอ้แม่ชอบกระดูก อือหือ
วางก่อน
ใช้ได้
สีเขียวมันจะสะท้อนแล้วมันทำให้แสงมันมืดอะลูก
Ska jag visa? Ska jag bruka den silver?
วีดไง ปลามะเขือทอดทุกคน เห็นแบบนี้เราก็ต้องกินอะไรนะ เมี่ยงปลาใช่ไหม
เมียงปลา
เมี่ยงปลา
ปลามะเขือทอด
อืมน่ากิน
อีหลี
น่ากินอีหลี เด้อ น้ำจิ้ม
มันเยอะมาก ว้าว
กินไหวไหม
เยอะก็ตีไหนมาใช่ตีเยอะก็ดี
พูดอะไรก็ไม่รู้ จ้าทุกคนโอ้โหเห็นเราจัด <laughs> แต่ถวยจะทำ อันเฮ็ดเมียงปลาทอดจ้าทุกคน เมียงปลาทอดเมียงหมูสามชั้นต้มจ้าทุกคนจ้า โอ้ยเบิ่งมากินน้ำกัน อันน้ำจิ้มถั่วจ้ะตามที่เคยเฮ็ดให้ดูบ่อยๆเนาะจ้าทุกคนจ้า ผักจ้าอันนี้เป็นผักกาดแก้วเนาะ มีผักสลัดแล้วก็ผักชีอยู่ตรงนี้นะทุกคนขนมจีนก็มา โอเคเดี๋ยวเราไปยกเสิร์ฟกันจ้าทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้เห็นบ่
อะไรอ่ะ
ใกล้จะตกรอแล้วนี่
ไม่ชื่อได้ ได้บิลได้ดีมาก
ได้รูปส่งไปให้เพื่อนอีกยั่วเพื่อนอีกแก ยกมายกมา ทางไหนพ่อ อย่างนี้บ่
Inte på cream.
อ่ะ ทำไม
Ja, I think.
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เหมือนในรูปเสื้อเลย เออ วางไหนพ่อ วางนี้เอา
Ställa så, eller?
อืม ได้
กินเลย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 
อื้อหือ
กินได้ไหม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 
อันนี้วางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยนั่งจัดทุกคน
Nej,
สวัสดีครับ Baksida is here.
กินอะไรวันเนี้ย
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา
Ja.
จริงเหรอ
Ja. Åh. Med lite bit mo.
หมูด้วยเหรอ หมูสามชั้น
Ja. Ja.
หมูสามชั้นต้ม
Yes.
สวัสดีสปุสคอนสบายดีไหมผมสบายดีอีลีเดอร์
ทำท่านี้สิ
But this here it looks sweet, yeah?
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
Fan, jag fortfarande har den.
ทุกคนจ้ะ
วันนี้กินเมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาทอดจ้ะ ตามที่เห็นเนาะจ้ะ โอเค ไปกินกันเลยจ้าทุกคน ทักทายกันเด้อ ไปจบวาชูด
Får man begynne?
เอาเลย
ต้องรอผักชีก่อน
ต้องรอผักชี
กับเส้นขนมจีน
เหรอ อ่ะ
Alexander, har du ta lite soft till mig? Sallad. Där.
Här eller?
Ja, sådana tycker jag.
Noob.
Tack.
Tack.
อ่ะผักชี ตัวเองไม่กินหย่องเลย
Nej. Jag kan ta en liten.
อ่ะ พอ
Jag kan ta en liten.
อันนี้สลัดกัน กินน้ำกันจ้าทุกคนกินน้ำกันเลย อ่ะ
I like that.
Shakti, Shakti, Shakti.
Ah, sås. Chilisås.
Fast du tar ingenting på den.
อือหือ มันล็อกสิ
ต้องกินหนึ่งคำ
มันใหญ่ไป หนึ่งซอง
เป็นไง
อืม อร่อยมาก
แล้ว
อือหือ อร่อยเหมือนทุกครั้ง
อร่อยเหมือนทุกครั้ง
อืมอืม
กินน้ำกันจ้าทุกคน แซ่บปะ
อือฮึ
แซ่บขนาดเผ็ดไหม
บ่เผ็ด
I think I put muck when I put this.
ใส่เยอะเหรอ
Then I think I put a lot. <laughs> Then I see you. <laughs> I think, shit, I not take any.
แมวเยอะมาก เพราะแม่ไม่ใช่คนไทยแม่คนไทยไทย กินเผ็ดอีหลีเด้อ
But you want to speak about your Thai.
มันคนไทยไทย
Jaha, you only Thai.
อืม
ถ้าพลังจก
ราดซอสเยอะมาก
หยอง จริงเหรอ
อือหือ จริง
ซัมพิตาแมว
ซ้ำคิดตาแมว
อืม แดดดีมาก
แดดดีจริงๆ
จริงๆอังขนอกได้
ใช่ แม่ยังไม่ได้ไปเอาโต๊ะออกมาเลย
อืม
เดี๋ยวต้องไปเอาโต๊ะออกมา
แม่ตรงนู้นนะ
ข้างนอกนู้นเหรอ แม่พูดถึงระเบียง
ครับ
<laughs> หมูสามชั้นเข้ากันดีเหมือนกันนะ
อือหือ
ดีมาก
เดี๋ยวจริงๆกินที่บ้านดีที่สุด
ทุกคนเด้อ <laughs> ย้อนแสงจ้ะทักทายเด้อจ้ะย้อนแสงแน่นิดนึงมันก็สิ คนมืดอยู่แล้วก็สิมืดไปน้ำจ้ะทุกคน <laughs> อีแม่มืดอยู่แล้วก็สิมืดไปน้ำย้อนแสง อร่อยไหมพ่อ
Yeah.
อืม
นี่มันแก่แล้วเนี่ย
Yeah, no good. No.
แก่สมใด
โอ้
บอกว่าผักซี่มันเฒ่าแล้วมันแก่แล้วแก่คือเพิ่นว่าซั่น
แมทธิ วตัดยา
Soon Hasib, I think this is not Hasib Sam, no.
<laughs> อันนี้แค่1 เดือน
Tog det från mamma.
อุ้ยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะวันนี้
ผักอันนี้แซ่บอีหลีเด้อ
Yes.
วันนี้อร่อยกินช้าๆลูกกินช้าๆกินหมดสวน ผักมาหมดสวนเหมือนเดิม
Cannot Shasha.
อือหือ
I try to eat Shasha, but no.
เพราะว่าถ้ากินแล้วๆมันจะมีอังยองคนเดียว
คือป๊าป๋า ไปกินบุฟเฟ่ต์เมื่อวานนะกินนิดเดียวทุกคน
อือหือ
กินนิดเดียว
Men ta den.
Kan vi inte ha hela? Därför ska vi klippa den.
งี่เง่าจริงๆเลย
ให้แม่พูด
Yes, I'm not good eating buffet. It doesn't matter what I eat. I eat too little.
อืม
อืมมันยังไม่ได้เอาแม่
กินสิ ลองกินนี่สิพ่อ หมูอะ อร่อยนะ
Det var jättegott.
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ มันไม่เผ็ดหรอก
อืม
โหลดตัวฝรั่ง
Nej, no pet.
โอ้ทำไมทำอย่างนี้
พ่อไม่น่ารัก
ทำไมทำอย่างนี้
Jag glömde jag tog den.
อ๋อ เพราะได้ผักใหญ่แม่ได้ผักใหญ่มากทุกคน
หืม ได้ผักใหญ่
มันทำทัปปัสใช่ไหมแม่
ทาปัสอืม
ตอนนี้มีสาม
อืมโอ้สามห่อเลยบ่ ห่อทีสามห่อเลยบ่เมี่ยงปลา
อืม
อร่อยมาก
กินไม่ต้องพูดมาก
มันเต็มปาก
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ใช่พูดมาก ไม่ต้องพูดเยอะ
แต่จริงๆอันยังพูดได้เพราะว่าไม่มีเต็มปาก
อันยองกินคำเล็กกว่าคำ
อืมฮึ น่ากินนี่แม่
อืม
สลัดไปไหน วันนี้ทุกคนได้อะไรกิน
อืม
ถ้าทุกคนได้เมียงปลาก็ดีมากครับ
ดีมาก
ไม่จะแบ่งมากยังในนี้ไม่จิ๋ว บอกเขา
Mm, alltså också så.
สโกลปะปะ
Ja, vänta.
โอ้โหห่อผัก
Okej.
Den fan.
Den där kan du lägga hela munnen.
Sluta.
Disgusting.
<laughs>
Ikke se på meg. ตบฝรั่ง
I don't do anything. I just look at you.
เอาไปตีทำไมขากล่อง
อือหือ
อืม ทำไมเป็นคนอย่างนี้
You blir lite shaky video. Ooh.
แม่อันนี้น้ำจิ้มมันบกเผ็ด
Prova den andra då.
Jag gjort det. Det var helt länge sedan.
Så det den smakar inget.
เอาของแม่
Då kan du bara göra en i fortsättningen. Det smakar ingenting för dig.
Jag kommer ihåg.
Med mamma, det var fan första gången.
อืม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 
ตักทำไม
กินเร็ว
ตัวเองกินแค่นิดเดียว
อือหือ
อิ่ม ดูทุกคน จะว่าไปเหลือหมูจ้ะหมูสามชั้นข่อยก็กินไปประมาณ 10ชิ้นได้จ้ะ
ไม่
อิ่มขนาด เมดเกลี่ยงจ้ะผักมาเป็นส่วนใดก็เมดจ้ะ <laughs> นี่ผักอันนี้ก็มีแต่ว่านี่มันแก่นิดนึงแม่ก็เลยเอาคัดออก
Makrill är bäst. Nej.
อิ่มไหมอะ
กินหมดได้
กินหมดได้นี่คืออเล็กนี่สิเป็นคนเก็บ กินหมดในป่าเนี่ย เป็นของหมักอยู่แล้ว
มันอันนั้นทำความสะอาด
เหมือนทำความสะอาดไปเลยใช่ไหมโอ้ยเกลี่ยงบ่เหลือดอกจ้ะทุกคนจ๋าโอเคเดี๋ยวขอล้างถ้วยล้างซ้ำนะจ๊ะทุกคนขอบคุณที่แวะทักทายกันเด้อนั่นแหละเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหลายๆจ้ะนั่นแหละขอให้สุขสุขคนมีความสุขด้วยจ้ะโชคดีสมหวังด้วยจ้ะสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
Bye bye.